โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนคุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับ ครับวันนี้อยู่กับการรีวิว skin ใหม่ของ Yan นะครับ Toy Maker นะครับตอนนี้ก็หาซื้อกันได้แล้วในร้านค้าครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คูปองเท่านั้นตอนนี้นะครับไปดูการรีวิวกันเลย มาฮะมาสู่การรีวิวกันต่อสำหรับ Yan นะครับ Toy Maker นี่ ร่างนี้นี่คือเปลี่ยนย้อมสีให้เป็นสีแบบฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินนะ คือโมเดลคล้ายเดิมแหละแต่เราว่าก็ detail ดีขึ้นนะ น่ารักดี ใครชอบสีใครชอบสีฟ้าร่างนี้จะสวย
A painting is like a window into the painter's mind.
ขึ้นนะฮะ ช่องเราก็สีฟ้าใช้ได้อยู่ สีน้ำเงินอะไรเงี้ยได้อยู่ ทุบฟันตีตี ยังไม่เดินมาวะ ผิดแผน
No. No. This is not what I want.
โอ้ shit เวลมาซอง <laughs> เพื่อนเดินเพื่อนเดินเรนนี้อะดิโอเคโดนเวท ยังโอ้โห เฮ้ยเช็ดแค่รีแบบพอดีพอดี ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณที่เพื่อน มองเห็นถึงการโดนเวทของผม ผมจะได้ไม่เหงา
Uncultured brutes, all of them. What do they know of an artist's struggle?
เกือบเหงาอยู่นะเมื่อกี้
To paint more is to see more.
เกมก็น่าฟาร์มไม่ต้องรีบร้อนแล้วปะมันอยู่ที่ว่า buff เราจบยังไงมากกว่าปะ
These are fine paints.
อันนี้ ซี ซี ไม่แน่นมากดอยจะออกรองเท้าลด cooldown นะส่วนใหญ่ เฮ้ยตายนะครับเนี่ย อ้าวกำ เฮ้ first blood
Another waste.
คือรองเท้าลด cooldown ก่อนนะ อืม เยอะมากนะครับเนี่ย
Dragon and Slayer have appeared.
โอเค เพื่อนตีธรรมดาอยู่ นี่นะ จะได้ปะ
Now, the others must be creating art on Blue Mountain.
โอเคหลบได้นะ
Amazing!
แต่ต้าต้องไปแล้วปะผมไม่น่าอยู่ไหวนะ เมื่อกี้ไม่แน่ใจหลบหลบอันติไอตูเรนได้ปะนะ แต่เราถือว่ารอดมาได้ก็โอเคแล้วล่ะ คือเลือดน้อยก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ <laughs> อย่าเพิ่งหาตีมังกรตอนนี้นะ หาเรื่องตายนะ เดี๋ยวนี้เราก็ยังชอบอัพหนึ่งนำอยู่นะ passive ท่าหนึ่งแรงมากนะพอปรับมาใหม่อะ
No.
ถึงแม้มันจะบอกว่าทำให้
This is not what I want.
คูณเปอร์เซ็นต์น้อยลงก็เถอะ แต่ว่ามันแรงขึ้นเยอะเลย เนี่ยทีพันสองเงี้ย เหมือนตีสองเท่าเลยอะ ถ้าติดคีย์อีกก็แรงขึ้นไปอีก เนี่ยพันสามเนี่ย โอ้โห หัวสั่นอะ คลิปโดนหัวสั่นเลย
A painting is like a window
ก็คือช่วยได้เยอะมากในการฟาร์มนะ ครับ
into the painter's mind.
จุ๊บ เฮ้ย เราหลบอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ ดอยนึกว่าถ้าดอยหลบเพื่อนจะโดน <laughs> เปียวอยู่เปียวอยู่ โดนเคาน์เตอร์นี่หว่าโดนเคาน์เตอร์ ไม่ดอยนึกว่าเมื่อกี้ถ้าดอยหลบหลบได้แล้วเอ่อเพื่อนจะโดน skill แทนเพราะเราหลบ skill ใช่ไหม แต่เหมือนเราบังได้ปะอะไรเงี้ยสวยอยู่นะ
What did they know of
โอเค
Ecstasy.
อ๋อก็ว่าอยู่ไหมเขาเห็นเรา
An enemy has been defeated.
แย่งเสร็จแล้วออก ผมตามสูตร ถอยเพื่อนไม่ใช่
ถอย
เพื่อนโอ้โหตายปะน่ะรับก่อน อุ้ย
An ally has been defeated. Enemy double kill. Ultimate.
เสียดายเพื่อนตุย ไม่สามารถปกป้องเพื่อนไปได้ แล้วก็เวลาเล่นหยานดอยรู้สึกว่าการ cancel animation นิดเดียวก็ช่วยให้เราฟาร์มไวขึ้นนะ อย่างเช่น พอกดตีแล้วกดท่าหนึ่งซ้ำอะไรเงี้ย มันจะแบบ cancel animation การตีให้ มันก็เร็วขึ้นนิดนึงอะแต่ว่าถ้าใครอยากให้มันฟาร์มเร็วขึ้นอีกนิดนึงไง ระหว่างตีแล้ว skill กับ skill ตีก่อนแล้วค่อย skill หรือ skill แล้วตีเนี่ย อันไหนเร็วกว่าเงี้ย ปึ๊กปึ๊กเงี้ย มันจะแบบเร็วนิดนึง รวมกับ passive ที่ทำให้เราตีเร็วเนี่ย มันช่วย cancel ได้เยอะอยู่
No, this is not what
แต่มันก็ไม่มากหรอกสำหรับหยานนะนะ เพื่อนน่าจะได้ป้อมล่างปะนั่นตีป้อมล่างก็ได้เพื่อน
เลนดักระวังด้วย
A painting is like a window into the painter's mind.
ก็อยู่เลนล่างเขาไม่กลับบ้านกันเลยเหรอ ไม่คิดจะกลับเลนกลับเลนกันเลยเหรอ
Ultimate.
Double kill.
โอ้โห โดนทุกท่าเลยเมื่อกี้ ตัวเรามันเก่งสิบสองนะครับ แต่จริงๆแพทนี้มันเก่งขึ้นเยอะนะจากเมื่อก่อนเมื่อก่อนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ หรอก
Uncultured brutes, all of them. What do they know of an artist's struggle?
แต่นี้มันแบบว่า อีโวเก่งไวขึ้น โอ้แตกเลยวะ
Enemy bloodbath.
ไม่ต้องใช้คำว่าไม่ได้เก่งไวขึ้นดิ ต้นเกมเก่งขึ้น late game อ่อนลงแต่ก็ยังคงเก่งขึ้นไวดี มันก็ทำให้เล่นง่ายขึ้นนะจากเมื่อก่อน
Been destroyed.
เมื่อก่อนนี่คือเก่งแต่
Now,
late game ไงต้นเกมเล่นไม่ได้
others must be creating art on Dream Mountain.
เคลื่อนไหวปะ
Oh. Impasto!
แปลกๆหรือเปล่านะ
An ally has been defeated.
เกมดูตึงๆนะ
Your tower has been destroyed. Shut down.
อุ้ยนิดนึง
Been defeated.
อ่าเกือบได้ ฝั่งมาห้องตัดเลือดด้วยว่ะเราจะรีเลือดลำบากหน่อยนะ หยานแพ้ตัดเลือดนะมันเหมือนไอริเหมือนฟอร์เรนนั่นแหละ ตัวรีเลือดได้ก็ไม่ชอบตัดเลือดนะ ลองไปดักยุ้ยดูนะไปดักได้
An enemy has been defeated.
ไม่เอาเดี๋ยวมองไม่เห็นแบบ ยังไม่อยากเล่นมั่วซั่วนะ ฟาร์มไปก่อนเนี่ยเราเป็นแบบสายติมติม
Paint more is to see more.
ขึ้นขวานนะ ตอนนี้ก็เวทสองนะ เจสิบสองละ
Fun paints.
รอเราเมียนเตีย
Your team has destroyed a tower.
A paint.
อุ้ย เกือบตุยหลบไม่ได้เลยเมื่อกี้
Uncultured brutes, all of them. What do they know of an artist's struggle?
โอเคได้ไปสองทุ่มอยู่ผมว่า
Double kill.
บิวนี้ลดคูลดาวสามห้าพอได้ ไม่ต้องมี buff ไม่ต้องมี buff ฟ้ายังพอเล่นได้ ถ้าเป็นบิวปกติรองเท้ากันซีซีบอกเลย buff ฟ้าไม่มีนี่เหงาอยู่นะ
Your team has destroyed a tower.
No. No. Not what I want.
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Double kill.
เจ็บ อืมเดี๋ยวหลังๆก็ต้องแบบเน้นแยก fight นะ fight แบบ fight รวมเราจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะโดน damage นู่นนี่นั่นแล้วจะล้มเอานะครับ
Painting is like a window
ถ้า fight แยกเราจะเก่งเป็นพิเศษนะ
into the painter's mind.
ตัวหยานเนี่ยเพราะว่าถ้าแบบเราแบบสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยเราเก่ง แต่พอเป็นแบบว่า fight แบบว่าเรียกว่าไง fight แบบ fight ห้าอะไรเงี้ยเราอาจจะโดนตูนนี่นั่นล้มไปก่อนนะฮะ โดนนะเรียบร้อย
Enemy has been defeated. Double kill. Your team has destroyed a tower.
ทำ wave ทำ wave ทำ wave
Uncultured brutes, all of them. What do they know of an artist's struggle?
อืม
Your team has destroyed a tower.
เขาเล่นงั้นเลย เหรอ
Onslaught.
ไม่ได้มา มาขู่เฉยไม่ได้มาเอาจริง
Your team has destroyed a tower.
นี่เราเข้าเอาออกอย่างนี้ได้นะครับ เนี่ยมันแบบ ตัวมันจะแบบยืดหยุ่นหน่อยๆครับ นั่นแหละคือข้อดีของยานนะ คือทำวิธีการเข้าคือเข้าให้เขาคิดว่าเราจะเข้า มันจะเรียก skill ได้เยอะครับ แบบว่าเมื่อกี้เอลสูคือบังคับใช้ ulti เลย เขาไม่รู้ว่าเราจะเข้าต่อหรือ
Dream Mountain.
เขากลัว <laughs> เพราะเราแรงมากไงถ้าเราเขาพลาดนิดเดียวเขาตายได้เลยไงก็ดีเราตีออกตีออกตีออกเล่นแค่นี้โหดละ <laughs> แต่จังหวะไหน all in ได้ก็ all in นะ แต่จังหวะที่บางครั้งแบบ ไม่มั่นใจก็ไม่ต้อง all in นะครับ ดอยเล่นอย่างนี้แบบแทบจะทุก rank นะ ก็เล่นเหมือนเหมือนกันนะครับ มุมนี้น่าดักอยู่นะ
โจมตี
Enemy has been defeated. Ultimate.
ดอยดีเลือดป้อมได้เหรอหรือมีคีย์บ้างมั้ย
A tower.
ดอยก็ยังไม่ได้ออกรองเท้ากันซีซีนะ คือซีซีตานี้มันมีแค่อะไรบ้างวะ มีผักของ เอมิลี่ผักของ ยูเอ stun ของม้า ดอยมันไม่ค่อยเยอะ แต่ถ้า late game ก็มี buff ฟ้าก็เปลี่ยนได้แหละ แต่ไม่รู้ว่าขี้เกียจเปลี่ยนมากเลย อีกนิดนึงนะค่อยเปลี่ยน เดี๋ยวดอยทำ wave บนไปก่อนดีกว่า ไม่ต้อง wave บนเรียงไว้งั้นแหละ เราจะเข้าข้างหลังกันนะครับ
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
โอเค
Double kill.
สวยฮะ
An enemy has been defeated.
เข้าแนวหลังตึงๆประมาณนี้แล้วกันนะสับหยานนะครับ ตัวแบกอะตัวเดอะแบก patch นี้นะครับใครเล่นเป็นบอกเลยว่าสาวกรีด <laughs> หรือเปล่า คือข้อดีตัวนี้คือมันแทงได้ด้วยมันมันไม่ได้แค่ทำ damage ได้มันหลบสกงหลบ skill เองได้ เหมือนเล่นลอเรียเวอร์ชั่นที่แบบแรงหน่อยอะแบบ burst ได้เป็นลอเรียที่ burst ได้มีซีซีมีอะไรอย่างเงี้ยเออเราว่ามันถ้าเล่นเป็นมันก็เท่ดีนะ แต่ว่าฝึกนานหน่อยกว่าจะเล่นได้ขนาดนี้เราก็โดนด่าไปเยอะเหมือนกันครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิว skin ใหม่ของหยานนะครับ Toy Maker นะครับ ก็ใครที่อยากได้มาจับจองก็ซื้อได้นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คูปองเท่านั้นนะ ราคาถูกมากนะฮะ ใครอยากได้ skin นี้นะก็มาจับจองกันได้เนาะนี่เผื่อใครที่พลาดทันจิโร่ไป skin นี้ก็สวยเหมือนกันนะฮะ ก็สำหรับหยานใน meta ค่อนข้างจะเป็นตัวที่เก่งนะครับ แต่ว่าต้องเข้าใจตัวละครระดับหนึ่งในการหยิบไปใช้ เนื่องจากตัวมันอาจจะเก่งช้าหน่อย แต่ patch นี้มัน buff มาเยอะแล้วทำให้ต้นเกมมันเก่งขึ้นเนาะแล้วก็ตัวของคอมโบเนี่ยไม่ได้ซับซ้อนเท่าไหร่นะ skill ดอว่ามันก็ค่อนข้างจะใช้ง่ายขึ้นนะหลายๆท่าท่าสองก็แรง passive ก็แรงนะครับอะไรอย่างงี้เสียอย่างเดียวคือตัวมันมีไอ้ passive ท่าแรกมันไม่กันซีซีนะไม่งั้นตัวมันจะโกงมากนะ ulti ก็เอ่อค่อนข้างจะดีนะหมายถึง patch นี้มันไม่โดนขัดแล้วเวลาจะใช้จังหวะที่สองนะเพราะงั้นค่อนข้างจะเล่นง่ายเนาะ patch นี้ก็ใครที่หาตัวแบบแบกๆนะครับเป็นตัวที่ดีมากเลยสับหยานครับในการเอาไปใช้แบกนะแต่ว่าต้องฝึกนิดนึงนะสับตัวนี้ประมาณนี้การสับการรีวิวนะครับครับก็ท่านเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็ฝากติดตามนะครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน